Couldn't get any closer.
ก่อนรับชมอย่าลืมกดติดตาม กดไปที่กระดิ่ง กดไปที่ทั้งหมดจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ ไปชมกัน สวัสดีครับผม BaipoolWaveZing168 นะครับผม ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวใบพลูเวฟซิ่งที่น่ารักกันทุกท่านนะครับ ทุกวันอาทิตย์เราจะมีนัดกันนะครับนี่มา สัปดาห์นี้นะครับเหมือนที่ผมได้บอกไว้ว่าผมจะพามาเปิดกุนะครับ พระหลวงพ่อพัฒน์นะครับรุ่นไหนที่ผมเก็บไว้บ้างนะครับบอกได้เลยว่าโอ้โหเกือบ100 เหรียญนะครับ แต่จะเก็บแบบ รุ่นเยอะที่สุดก็คือรุ่นมงคล168รุ่น1นะครับ อันนี้คือผมจะทำแบ่งเป็น2 EP นะครับ นี่ EP 1คือวันนี้นะครับจะพามาชม18เหรียญที่อยู่ตรงนี้18เหรียญที่อยู่ตรงนี้นะครับ และยังมีอยู่ตรงนี้อีกโอ้โหเพียบเลยนะครับ แล้วผมพามาชมเลยว่ามีเนื้ออะไรบ้างเลขโค้ดอะไรบ้างนะครับจัดสร้างกี่เหรียญนะครับในแต่ละเนื้อนะครับหายากไม่ยาก มาเดี๋ยวผมพามาชมเลยมา เริ่มต้นกันที่เหรียญแรกนะครับมาเป็นเนื้อปีกเครื่องบินนะครับชุบไทเทนะครับโอ้เดี๋ยว นี่เนื้อปีกเครื่องบินชุบไทเทนะครับ นี่แถมเป็นกรรมการด้วยนะครับเลขโค้ด11นะครับเลขเบิ้ลนั่นเองคือตอนนี้ผมเก็บเซตเลขเบิ้ลครบหมดแล้วนะครับ11ถึง99นะครับ ผมดีใจมากเลยแบบกว่าจะตามหาเจอแบบแต่ละเหรียญแต่ละเลขนะครับ นี่พามาชมกันเลย ผมชอบเนื้อปีกเครื่องบินมากนะครับ ผมว่ามองแล้วแบบ โอ้โหเนื้อคือสวยมาก ผมชอบจริงนะครับเนื้อนี้ เนื้อปีกเครื่องบินหรือว่าเนื้อไทเทนะครับ ตรงนี้จะเป็นบล็อกทองคำด้วยนะครับสังเกตตรงไหนนี่เลยร่องสังคตินะครับ จะลึกนะครับจะเว้าลงอย่างนี้นะครับแล้วก็ ตรงที่คาดเอวนะครับเห็นไหมครับจะมีเว้นช่องว่างนะครับ นี่แล้วก็อีกอย่างคือเท้าจะเว้าขึ้นอย่างนี้นะครับเดี๋ยว เห็นไหมครับ เท้าจะเว้าขึ้นอย่างนี้นะครับแล้วก็หัวเข่าจะแตกอย่างนี้นะครับ นี่แหละคือบล็อกทองคำนะครับ ทีนี้มาชมด้านหลัง นี่องค์นี้เลขโค้ด11นะครับ สวยมากสวยจริงนะครับเนื้อไทเทนะครับ ผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าพี่ๆท่านไหนที่ครอบครองเนื้อไทเทนะครับแล้วเป็นกังวลว่าทำไมเหรียญเหมือน ชำรุดเลยนะครับที่เป็นรอยถลอกอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าเนื้อปีกเครื่องบินเป็นเนื้อที่เบามากๆนะครับเนื้อคือเบามากๆนะครับโดนนิดโดนหน่อยคือจะถลอกแบบนี้เลย นะครับแต่ไม่ต้องซีเรียสนะครับ เก็บได้เก็บเชื่อผม ราคาแรงแน่แค่ตอนนี้ก็แรงแล้วนะครับ นี่มาชมไก่กันดีกว่า แถมเนื้อไทเทนะครับกรรมการคำว่ากรรมการนะครับเขาจะต่อกลับหัวนะครับเห็นไหมพี่ เดี๋ยว นะกลับหัวเราต้องกลับหัวอย่างนี้ เราก็ส่อง ปึ๊บ นี่เห็นไหมครับแถมรอเรือตอกไม่ครบด้วยนะครับหลังคำว่าการนะครับ เห็นไหมครับ โอ้สวยจริงนะครับผมชอบจริงเนื้อนี้นะครับ ขอบอกก่อนว่าถ้าเหรียญไหนผม มีราคาเดี๋ยวผมจะบอก ในคลิปเลยนะครับโอเคนะครับมาชมเหรียญที่2กันเลยดีกว่านะครับผม นี่เลย อันนี้เป็นเนื้อ 2K นะครับกรรมการนะครับ เป็นเนื้อ 2K กรรมการเลข22นะครับเลขเบิ้ลอีกแล้ว ผมบอกกันเลยเนื้อชุบ 2K นี้นะครับกรรมการสร้าง118เหรียญเท่านั้น118เหรียญเท่านั้นนะครับ ถือว่าสร้างน้อยจริงนะครับในแบบของลังกรรมการนะครับเพราะว่าเหมือนกรรมการสร้างทั้งหมด59ลังนะครับ ธรรมดาก็สร้างอยู่349ลังเท่านั้นเอง นะครับ ถือว่าสร้างน้อยมากนะครับมงคล168รุ่น1นะครับ มาชมกันเลย แต่เหรียญนี้ของผม มีตำหนินะครับคือตรงจมูกนะครับ แต่ผมก็ กำลังหาเลขนี้เลยนะครับตอนนั้นผมยังหาไม่ได้นะเลข22นะครับเจอพอดีผมก็เลยอ่ะเก็บเลยดีกว่า เก็บได้เก็บเลยนะครับ ในแต่ละเนื้อนะครับ เป็นบล็อกทองคำเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับร่องสังคติจะลึก นี่ตรงนี้จะ เว้านะครับไม่ใช่เว้าดิจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรมีช่องว่างนะครับตรงที่คาดเอวนะครับ แล้วก็นี่ เท้าเว้าอย่างนี้เลย จะไม่มีขีด ใต้ล่างนะครับนี่หัวเข่าจะแตกนะครับ สวยจริงนะครับเหรียญนี้แต่ตำหนิจมูก นี่เลขโค้ด22นะครับ โอ้ไม่ค่อยชัดเลย นี่ตอกกรรมการด้านขวามือนะครับรอเรือสระอาหายแก้ว นะครับตอกพอผ่านชัดเจนนะครับ หลังเป็นสายฟ้า ไก่แก่นะครับ นี่โอ้สวยจริงนะครับ สวยจริงตัวจริงคือสวยมากนะครับ นี่ผ่านไปแล้วทีนี้มาชมเนื้อล่างๆกันนะครับ อันนี้เป็น เนื้อทองแดง ลมดำนะครับทองแดงลมดำกรรมการนะครับเลขโค้ด33แถมเป็นบล็อกหูขีดด้วยนะครับ นี่เลย นะครับเนื้อทองแดงลมดำนะครับ ทองแดงลมดำกรรมการสร้างอยู่236เหรียญเท่านั้นนะครับ236เหรียญเท่านั้นนะครับแถมเป็นบล็อกหูขีด มาชมกันเนื้อล่างๆสวยจริงนะครับในแต่ละเหรียญนะครับของมงคล168งานหน้ากากนะครับ ทองแดงลมดำหน้ากากเงินนะครับหน้ากากเงินแท้นะครับ โหสวยจริงนะครับ นี่นะครับ จะเป็นบล็อกหูขีดแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีเสา อากาศด้านข้างนะครับ เดี๋ยวไม่ค่อยชัด สวยจริงสวยจริงครับ นี่เดี๋ยวชมเลขโค้ดนะครับเลขโค้ด33นะครับ นี่ตอกพอพานชัดเจนหลังสายฟ้านะครับตอกกรรมการด้านล่างชัดเจนนะครับ นี่เป็นไก่แก่นะครับ หรือว่าพี่ๆท่านไหนสนใจเหรียญไหนก็ทักมาได้เลยนะครับ นี่ผมจะทิ้งนี่เลยช่องทางการติดต่อนะครับ Facebook แล้วก็ LINE นะครับ นี่ขอบคุณครับ นี่เลยต่อไปมาเป็นเนื้ออัปปาก้ายาเขียวขอบขาวนะครับ กรรมการเลขโค้ด44นะครับ นี่ผมชมก่อน ยาเขียวขอบขาวกรรมการสร้าง177เหรียญนะครับ กรรมการสร้าง177นะครับหรือว่า177นั่นเองนะครับ เนื้อเนี้ยผมมี rare item อยู่ประมาณเหรียญหนึ่ง2เหรียญนะครับเนื้อยาเขียวนะครับ มาชมกันดีฟ้านะครับผม นี่จมูกสวยมากนะครับ อาจจะมีแตะหรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมใส่ในช่องอย่างเดียวเลยนะครับไม่ค่อยได้ เอาออกไปไหนเลยนะครับ นี่งานลงยาคือแบบ โอ้โหโคตรเนียน พูดได้เลยว่าโคตรเนียนนะครับสวยมากนะครับ ไม่แปลกทำไมราคาถึงพุ่งนะครับมีแต่คนตามหานะครับตอนนี้ นะครับมีแต่คนตามหาแล้วนะรุ่นมงคล168รุ่นแรกนะครับเก็บได้เก็บนะครับ นี่เลขโค้ด44 นี่กรรมการด้านขวามือชัดเจนหลังสายฟ้านะครับ ไก่แก่นะครับ ผ่านไป เดี๋ยวจะนานนะครับ มา อัปปาก้ายาเขียวกรรมการเหมือนกันนะครับเลขโค้ด55นะครับ นี่ งามแท้นะครับ องค์นี้จมูกร้อยเลยนะครับ โอ้โหสวยจริงสวยจริงนะครับ ผมหลงรักรุ่นหนึ่งมากๆเลยนะ สวยสวยยอมรับเลยนะครับ ป๋าเกษมแกสร้างมาได้ โอ้โห สวยจริงนะครับยอมรับเลย นี่เลยเลขโค้ด55กรรมการด้านขวามือชัดเจนนะครับ ตอกพอพานชัดเจนหลังสายฟ้านะครับไก่แก่นะครับ ถ้ามือผมสั่นผมต้องขออภัยด้วยนะครับ <laughs> จับพระสวยแล้วแบบมือสั่นหมดเลยผมตื่นเต้นนะครับ นี่มา ต่อไปเป็นเนื้อนวะนะครับ เนื้อนวะหน้ากากเงินแท้นะครับเลขโค้ด66นะครับแต่เป็นลังธรรมดานะครับ เนื้อนวะหน้ากากเงิน จะสร้าง698เหรียญเท่านั้นนะครับธรรมดานะ698เหรียญเท่านั้นถ้ากรรมการจะสร้างอยู่118เหรียญนะครับ นี่นวะหน้ากากเงินแท้นะครับ ชมกัน มันไม่ค่อยชัดนะครับ งามแท้นะครับงามแท้ๆเลย ชมด้านหลังกันเลขโค้ด66นะครับ รวมกันได้12คือวันเกิดหลวงพ่อพัดนะครับ นี่พอพานชัดเจน สายฟ้า ไก่แก่นะครับ ไปเราจะผ่านกันอย่างเร็วนะครับ66แล้วต่อไป77นะครับ นี่องค์นี้คือ rare item มากๆเลยนะครับ คือ rare item มากๆเลยนะครับ โอกาสหลุดมาไม่แน่ใจว่า จะหลุดมาได้กี่เหรียญนะครับแต่อยู่ที่ผมแล้วเหรียญหนึ่งผมเห็นแค่เหรียญนี้เหรียญเดียวเท่านั้นนะครับ ที่ผมเห็นมานะ ก็คือเนื้ออัลปาก้ายาเขียวขอบขาว กรรมการนะครับเป็นบล็อกหูขีดบล็อกขยื่นนะครับ ครบสูตรเลยเหรียญนี้นะครับ คือ เหมือนกับว่าพระที่มีแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะมีตำหนิจากโรงงานอย่างนี้นะครับ ราคาจะค่อนข้างสูงหน่อยนะครับ นี่แต่มีแต่คนทักมาขอจีบผมเพียบเลยนะครับแต่ผมขอเก็บไว้ก่อนนะครับผมชอบจริงๆนะครับ มา หูขีดยังไงนี่เลย นี่นะครับ เดี๋ยวไม่ค่อยชัด เห็นไหมครับหูจะขีด มีเสาอากาศขีดด้านข้างด้วยนะ นี่เป็นบล็อกขยื่นนะครับ หรือว่าปั๊มไม่ตรงนั่นเองนะครับ 100% จริงนะครับเหรียญนี้ 100% สวยมาก สวยจริงนะครับ นี่แล้วดูไก่ด้านหลังนะครับ เป็นบล็อกขยื่นของแท้เลยนะครับ เห็นไหมครับ แบบขยื่นหมดเลยทุกส่วนนะครับ เลข77ด้วยนะครับหลังสายฟ้ามีแต่คนทักมาขอจีบเยอะมากนะครับเยอะจริงๆนะครับแต่ผมต้องขออภัยด้วยนะครับผมเก็บยาวเลยเหรียญนี้นะครับ มาชมต่อไปเลขโค้ด88นั่นเองนะครับเลขโค้ด88อัปปาก้ายาเขียวนะครับกรรมการเลขโค้ด88นี่เลขนี้แปลว่ารวยๆนะครับ นี่สวยมากเหรียญนี้สวยจริง นะครับ โอ้ โหงามแท้ ลงยา ไม่เต็มนะครับเหรียญนี้ เหมือนจะเป็นบล็อกขยื่นเลยนะครับ เห็นไหมครับ โอ้ยแต่ละเหรียญ เทพๆทั้งนั้นนะครับ เลขโค้ด88นะครับ ไม่ค่อยชัดเลยนะ นี่ตอบกรรมการชัดเจนนะครับ อ้าวกอไก่ตัวแรกหายอีก <laughs> ผมเพิ่งมานั่งส่องเหมือนกันนะครับนี่ตอบพอพานชัดเจนนะครับกอไก่ตัวแรกหายนะครับ นี่สวยมากมาไปกันอย่างเร็วนะครับ ต่อมาเป็นเนื้อ อะไรดีครับ <laughs> เนื้ออะไร เนื้อทองทิพย์นะครับ เนื้อชุบเดี๋ยว เป็นทองทิพย์พื้นเงานะครับลงยาจีวรนะครับ แต่เหรียญนี้ต่อกรรมการเลขโค้ด99นะครับนี่ผมดูก่อน พื้นเงากรรมการสร้าง118เหรียญเท่านั้นนะครับ118เหรียญเท่านั้นนะครับนี่เหรียญนี้ หูยสวยมากเป็นบล็อกหูขีดด้วยนะครับ จมูกร้อยนะครับเหรียญนี้ องค์นี้หวงหน่อยนะครับ มีแต่คนมาจีบเยอะมากเยอะจริงนะครับ เพราะว่าตอนนี้เลข9988เลขอะไรพวกนี้ครับคือหายากมากนะครับ ถ้าจะเก็บกรรมการคืออยู่ที่ผมหมดแล้ว <laughs> อยู่ที่ผมหมดแล้วนะเลขเบิ้ลนะครับกรรมการ นี่หูสวยมาก99นะครับ ตอบพอพานชัดเจน กรรมการด้านล่างชัดเจนนะครับ นี่ไก่แก่นะครับผ่านกันอย่างเร็ว นี่ อันนี้เป็นเนื้อเงินลงยาลายธงชาติขอบเขียวนะครับตอกกรรมการนะครับ เลขโค้ด38นะครับจัดสร้างแค่59เหรียญเท่านั้น จัดสร้างแค่59เหรียญเท่านั้นนะครับเนื้อเงินธงชาติผมบอกเลยว่าตอนนี้นะครับ เนื้อเงินธงชาติกรรมการหายากมากๆนะครับ หายากจริงนะครับราคาก็จะสูงนะครับช่วงนี้ แต่ผมเห็นราคาสูงมาตั้งแต่แรกแล้วนะครับตั้งแต่ต้นปีเลยราคาสูงจริงนะครับ เงินธงชาตินะครับ โอ้ยงามมาก เลขโค้ด38ด้วยนะครับ นี่ป่าผ่านอุ้ย ผ่านกันอย่างเร็ว ทีนี้มาดูเนื้อเงินยาเขียวขอบแดงนะครับเลขโค้ด9ตัวเดียว เลขโค้ด9ตัวเดียวนะครับจัดสร้าง349เหรียญเท่านั้นนะครับ ให้ชมจมูกแต่ละองค์เลยดีกว่านะครับ เหรียญนี้ก็เกือบโดน พี่ชายผม จับไปเรียบร้อยเกือบโดนนะครับแต่ผมขอเก็บไว้ก่อนนะครับผมชอบเก็บพระมากๆนะครับสำหรับรุ่นมงคล168นะครับ100เลยนะครับเหรียญนี้ 100% เลยนะครับ นี่เลข9ตัวเดียวหายากมากๆนะครับ ก็เดี๋ยว นี่เลยพามาชมก่อนเลย <coughs> ทีเด็ดนะครับอันนี้คือ ทีเด็ดมากๆนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญสุดท้ายที่ผมจะพามาชมเดี๋ยวรอชม EP ที่2ได้นะครับเป็นแถวล่างนะครับแล้วก็ยันหมดนี่เลย นะครับรอติดตามชมนะครับแต่ EP นี้ผมพามาดูเหรียญนี้ เป็นเนื้อ สัตตะหน้ากากทองทิพย์ขอบเขียวนะครับ บางคนนั่นก็เนื้อธรรมดานี่ แต่ที่ไม่ธรรมดานะครับ ดูดีๆนะครับที่ไม่ธรรมดาก็คือ นี่ครับ จานมือหลวงพ่อพัดนะครับ ผมได้ไปขอเช่าต่อพี่ชายมานะครับที่อยู่นครสวรรค์นะครับ พี่ชายผมใจดีมากๆนะครับ ที่แบ่งปันเหรียญนี้ให้นะครับ ผมเก็บยาวๆเลยนะครับเหรียญนี้นะครับจานมือแท้ๆของหลวงพ่อพัดเลยนะครับ เดี๋ยวภาพมาชัด สวยมากนะครับเหรียญนี้สวยมาก นี่ดูชัดจะเป็นเหมือนตัวอักษรยอยักษ์สระอินะครับถ้าผมพูดตรงไหนผิดผมต้องขออภัยด้วยนะครับ องค์นี้เลขโค้ด13นะครับเนื้อสตะหน้ากากทองทิพย์นะครับ หลังจานมือหลวงพ่อพัดนะครับแท้ๆเลย มาให้ชมใกล้ๆนะครับ รอยน้ำหมึกนะครับ คือพี่ชายผมสุดสุดจริงนะครับ นี่ผมได้ไปเช่าต่อมาเรื่องราคาขอยังไม่บอกนะครับ <laughs> ตื่นเต้นเลยนะครับเห็นไหมครับ นี่สวยมาก เดี๋ยว EP ต่อไปมาเจาะลึกเลยสำหรับเหรียญนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปวันนี้นะครับจะพามาชมเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวรอติดตามชม EP ที่ 2 ได้เลยนะครับในสัปดาห์หน้านะครับหรือว่าอาจจะเร็วกว่านั้นนะครับ ผมก็อยากลงให้ชมมากๆเลยครับ EP 2 เด็ดจริงนะครับเด็ดมากๆนะครับ เดี๋ยวรอชมได้เลยนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับส่วนช่องทางการติดต่ออยู่ด้านล่างนี้เลยแฟบนะครับ อย่างไงก็ ขอขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆของชาว BaipoolWaveZing มากๆนะครับ ก็เดี๋ยวมารอชมคลิปต่อไปได้เลยนะครับ ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ